สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาพบกับคุณครูนุ่มนิ่มเช่นเคยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะเรียนในหน่วยอาชีพต่างๆในชุมชน เรื่องสถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูนุ่มนิ่มก็จะพาเด็กๆไปดูสถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพกันนะคะ ว่าจะมีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะเรื่องสถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพเรามาดูสถานที่แรกกันนะคะ สถานที่แรกก็คือโรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลก็เป็นสถานที่ทำงานของคุณหมอพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลจะมีไว้ให้ผู้ป่วยพักอาศัยในการรักษาตัวนะคะ สถานที่ที่สองก็คือสถานีตำรวจนะคะ สถานีตำรวจเป็นที่ทำงานของคุณตำรวจนะคะ แล้วในสถานีนะคะก็ยังมีห้องขังไว้ขังผู้ต้องหานะคะ สถานที่ที่สามนะคะก็คือสถานีดับเพลิงค่ะ สถานีดับเพลิงนะคะก็จะเป็นที่ทำงานของนักดับเพลิงค่ะ ในสถานีนะคะก็จะมีรถบรรทุกน้ำหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะที่ใช้ในการดับเพลิงค่ะ สถานที่ที่สี่นะคะก็คือตลาดค่ะ ตลาดนะคะก็เป็นที่ทำงานของพ่อค้าแม่ค้านะคะ ในตลาดก็จะขายของเยอะแยะเลยค่ะ เช่นผลไม้อาหารของใช้ต่างๆนะคะ ก็จะมีขายที่ตลาด สถานที่ที่ห้านะคะก็คือสนามบินค่ะ สนามบินนะคะก็เป็นที่ทำงานของสจ๊วตแอร์โฮสเตสนะคะ หรือพนักงานต่างๆ สนามบินนะคะก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากๆ แล้วก็มีเครื่องบินนะคะ สถานที่ที่หกนะคะก็คือสถานีอวกาศนะคะ สถานีอวกาศนะคะก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากเช่นกัน แล้วก็เป็นสถานที่ทำงานของนักบินอวกาศนะคะ สถานที่ที่เจ็ดนะคะก็คือสนามกีฬา สนามกีฬาก็จะมีขนาดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ทำงานของนักกีฬาค่ะ ก็จะมีนักกีฬาหลากหลายประเภทเลยนะคะ เช่น นักฟุตบอล นักวอลเลย์บอล นักตะกร้อ นักเปตองนะคะ ก็จะหลากหลายเลย ต่อไปสถานที่ที่แปดนะคะ สถานที่ที่แปดก็คือโรงเรียนค่ะ โรงเรียนนะคะก็เป็นที่ทำงานของคุณครูค่ะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ สถานที่ที่เก้านะคะก็คือร้านอาหารค่ะ ร้านอาหารนะคะก็เป็นที่ทำงานของพ่อครัวแม่ครัวนะคะ ก็จะมีไว้สำหรับการประกอบอาหารนะคะ แล้วก็สำหรับขายอาหารค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักสถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพไปแล้วใช่ไหมคะ บางอาชีพนะคะก็จะมีสถานที่ทำงานเหมือนกันนะคะ เช่น คุณหมอพยาบาลนะคะ ก็จะทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกัน พ่อค้าแม่ค้าก็จะทำงานอยู่ที่ตลาดเหมือนกันนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะทำงานอยู่ที่โรงเรียน คุณตำรวจก็จะทำงานอยู่ที่สถานีตำรวจนะคะ ซึ่งก็มีความแตกต่างกัน สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนุ่มนิ่มก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราก็มาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย